ครับ หลังจากเฮาไหว้องค์พระธาตุโพนเรียบร้อยครับ เราจะพากันไปกินข้าวปุ้นบัดนะ มาถึงนี่ต้องมากินข้าวปุ้น
ถ้ามาฮอดวัดโพนต้องกินข้าวปุ้น
แม่นครับ
ถ้าผู้ใดบ่กินข้าวปุ้นวัดโพนมาบ่ฮอด
<laughs> แต่ดีเลยเมื่อในฝนมาถึงฝนหยุดให้ โอ้
หยุดให้เนาะ ถือว่าเพิ่นก็เป็นใจ
เพิ่นเป็นใจให้อยู่นะครับ
คนมาก็ได้มาไหว้มากราบเพิ่น แต่จากฝนที่ว่าแฮงคักเลย
ออกมาจากบ้านฝนบ่คิดว่าจะหยุดเลยครับ แต่ก็หยุดให้
หยุดให้เลย
เราจะไปกินข้าวปุ้นกันต่อจากนี้
อันนี้เป็นหนองน้ำ
อ๋อ อยู่นี่ก็มีลอตเตอรี่ขายด้วยครับ นี่ แม่ค้าเพิ่นผู้ดีผู้ดี ใบเท่าใดสาวที่ขายอยู่นี่
120 บาท
เอา ถืกแล้วขึ้นไส ขึ้นอยู่นี่หรือขึ้นอยู่ไทย
อยู่ลาวเฮาก็ได้ หัก 5 เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเขาเอาไปขึ้นต่ออยู่ไทยคือเก่า
บ่
โดย
ใบละ 120 ครับ เพิ่มจากอยู่ฝั่งไทยขึ้นมา 20 บาท ครับผม เดี๋ยวกินข้าวปุ้นก่อนจั่งสิออกมาอุดหนุน ครับ เราไปกินข้าวปุ้นกัน
น้ำตาลก้อนหรือน้ำอ้อยก้อน น้ำตาลก้อน น้ำตาลมะตาล
ครับ มากินข้าวปุ้นกันครับ หลังจากเฮ็ดหยังแล้วแล้ว
มาฮอดแล้วเนาะ
<laughs> มาฮอดนี่ต้องมากินข้าวปุ้น
มากินข้าวปุ้น
ยับไปโน่นจ้ะ ยับไปโน่น
เอ้า
นี่
จะนั่งตั้งสูงบ่
นั่งตั้งสูงนี่นะ ใครเอาหยัง เจ้าเอาหยัง
ข้อยว่าสิลอง มีกะทิก็มีเด้
แม่น ผมเอามีกะทิครับ บ่เอาปีแล้วครับ ของผม ถ้วยหนึ่งบ่เอาปี ใส่ครับ
มันก็มีป่นเด้
บ่เป็นหยัง
เอาใส่ให้ข่อยก่อนก็ได้ เพราะว่าเพิ่นสิยาก เพิ่นเจ้าก็จับแต่ผักสู้ให้เพิ่น คนหยังบ่กินปีก หึ เฮาเลยแฮงแซ่บ อันนี้กินยัง
มีกะทิ
ที่จริงแล้วมาธาตุโพนต้องกินมีกะทิบ่แม่นข้าวปุ้น
แม่น <laughs> บาดว่ามากินข้าวปุ้นเด้
เอาเลยเดี๋ยวเฮาสิซิมอันนั้น มีกะทิก่อนเนาะเฮาบ่
แม่นบ่อิ่มเฮาจังกินข้าวปุ้นต่อ
มาปีกายนี่เฮาจะกินฮ้านแม่นั่น
อุดหนุน
เดี๋ยวเรามากินฮ้านน้องกัน ถัดๆกันเลย
นี่ นี่
ต้องข่อยก่อนเนาะ บวง กะปิ กะปิ ว้าย แซ่บ ลองชิม
บ่ปรุงนะฮะ เป็นจั่งใด ชิมคำแรกแล้ว
แซ่บ
บ่ต้องปรุงเพิ่ม
ปรุงหยังล่ะ <laughs> บ่มีหยังต้องปรุง
นะครับ ก็จะเป็นมีกะทิ
เป็นมีกะทิ ลูกขุนเพิ่นบ่ได้เฮ็ด เอาเพิ่น
สบายครับ
มีผักเบิดอย่าง จะใส่ผักหยัง ต้นของอ้าย
เอาไหม เอานี่พอก่อนก็ได้ ผมไม่มีปีนะครับ รีวิว เดี๋ยวจะชิมให้เบิ่ง
กินข้าวปุ้นเด้อ มีกะทิเด้อ น้ำหวานเด้อ
ครับ มันกินเป็นตาแซ่บมันหยังเบิ่งครับ ผมสิกินให้เบิ่ง เบิ่งถ่ายให้
เป๊ปซี่ใส่เย็นกับน้ำดื่มเย็น
เป็นไงเจ้า รสชาติได้บ่ เพจไทยอยู่ เพจขายอยู่ไทยได้บ่
แล้วกับพริกทอด นะครับ เคียงๆ ตัวเด็ดเลยพริกทอด
แซ่บ
หมอนี่นะ
อันนั้นลูกสาวคนนั้น เดี๋ยวซิมแล้ว ซิมข้าวปุ้นต่ออีกเนาะ <laughs> ถือว่าแซ่บดี บ่แซ่บธรรมดาค่ะ
อืม
แซ่บบ่ มันสิบ่ได้ล้างถ้วยตัวแนวนี่
มันจะกินฮอตถ้วยไหมค่ะ
<laughs> สิกินข้าวถ้วยแม่ค้าบ่ติ <laughs> แซ่บแฮงพุ่นนะ
นะครับขออนุญาตลุยก่อนบ่นะ เดี๋ยว แม่ค้าเพิ่นก็ไปจ่อยว่าสิถ่ายแม่ค้าให้เบิ่ง ในเครื่องก็จะมีผักบุ้ง แม่นบ่ผักบุ้งผักซู บางคนก็กินหัวปี เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนครับเดี๋ยวจะรีวิวน้ำแม่ค้าให้เบิ่งชัดๆ
วันนี้เพิ่นเนี่ยมาขายน้ำตาลก้อนนะ เป็นตาหักไอ้นี่อันเท่าไหร่นี่จุกเท่าไหร่
จุก30,000 กีบ
จุก30,000
จะสิกินบ่ น่าซีมึงได้เด้อซื้อโซนแล้วไปฝากไปต่อก็ได้
เพิ่นให้ซีม <laughs> ก็สิซีมก่อน <laughs> เพิ่นให้ซีมหมดกระตานี่ <laughs> มันก็ตึกใจผู้ให้ซีมนี่แหละ ลองซีมเบิ่งก่อนเนาะ
โอ้ยซิมเลย
แซ่บมันบ่เฮ็ดเองบ่
ไปซื้อมา
อ๋อ
ขายถึกๆรถซื้อเพิ่นมา
<laughs> มันมาค่ะมันมาขายน้ำตาลสดนั่นแซ่บแซ่บ แซ่บอีหลี
เอาเด้อ
30 บาท เออ30 บาท <laughs> 30,000เป็นจุกเป็นจุก อันนี้ซื้อซอยเพิ่นอยู่
บ่ซื้อยังไงกินของเพิ่นนั่น
บ่เพิ่นให้ก็ซีมเบิดนี้ เพิ่นให้ซีมเบิดนี้ซื้อซอยหนึงเพิ่น
มีเพิ่นแถม
เออแถมพายเมื่อ
ใจ
เพิ่นให้เจ้ามา
แม็กเก็ตไหม แม่งซิมจนเบิดเลยจ่ายเงินมันแหม
อือ
จ่ายของเพิ่น เอาของเพิ่น
ขอบใจแม่ค้าได้หลายเด้อเพิ่นให้ซีม แซ่บผู้ใดมาก็มาซื้อซอยเพิ่นแหน่อยู่วัดโพน
จ่ายเงินเพิ่นตี้
จ่ายเงินลูก <laughs>